ผู้เข้าประกวดหมายเลข1โรงเรียนบ้านคำโคกสูงส่งเข้าประกวด น้องป๊อปนะคะ น้องป๊อปนางสาวสศิธรนาชัยเวียง ชาวบ้านบ้านแหลมทองส่งเข้าประกวด ค่ะนางสาวสาธิตากิ่งหลักเมืองผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าลาดส่งเข้าประกวด ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามทั้ง3ท่านด้วยค่ะในรอบแรกผ่านไปนะคะ
ฝอยทองค่ะ
ชอบฝอยทองนะที่จริงว่าแม่นรอบตอบคำถามด้วยค่ะนี่แต่ว่าถามเบิงซื่อๆนะคะเนาะเก็บเรื่อย เริ่มเก็บแล้วด้วยค่ะ วันนี้จะมาแสดงความสามารถพิเศษอะไรคะลูก
ร้องเพลงค่ะ
อ๋อจะมาร้องเพลงนะคะความสามารถพิเศษของน้องกุ้งนางก็คือร้องเพลงนะคะพร้อมหรือยังลูก พร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องกุ้งนางอีกครั้งหนึ่งค่ะ เร็วจักหน่อยเด้อค่ะเพราะว่าผู้เข้าประกวดเฮ้ามีหน่อยคนก็เลยเป็นคือฟ้าวนี่แหละค่ะ <laughs> กันหน่อยๆนึงนะคะเนาะ ลูกหลานบ้านเฮ้านี่หลายเด้แต่ว่าคือบ่ส่งเข้าประกวด เอาเป็นร้องสดใช่ไหมลูก ถ้างั้นก็โชว์เลยลูกโชว์เต็มที่เลยนะคะ
ใส่ อายว่าสิหักน้องผู้เดียวใส่ อายว่าสิหักเดียวแค่น้องใส่ อายว่าสิบ่ไปหักไผ จนหอดมือตายเฮาสิเป็นคู่กัน ใส่ อายว่าให้อยู่เคียงข้างอายดูแลยามป่วยไข้ เฮาบ่เคยทิมกันแล้วได้เจ้ากลับไปเอาคนนั้น มันเจ็บแท้เด้ หูบ่ ขอบคุณค่ะ
ค่ะน้องป๊อปนะคะโอ้ยผู้ชายแม่เป็นเตี้ยไปโลดที่จริงนะบ่เตี้ยเด้อค่ะเด้อสูงหน่อยซื่อๆค่ะน้องป๊อปคะเมื่อกี้นี่ถามน้องเขาว่าชอบอาหารหวานอะไรทีนี้จะถามน้องป๊อปก่อนว่าอาหารที่ชอบเป็นอาหารประเภทอาหารคาวนะคะน้องป๊อปชอบอาหารอะไรลูก
หนูชอบกิน ก้อยกุ้งเต้นค่ะ
โอ้ยก้อยกุ้งเต้นแม่ก็มักคือกันลูกหลาแซ่บแซ่บก้อยกุ้งเต้นแม่ค่ะโดยเฉพาะกุ้งเต้นบ้านแหลมทองเขาเนาะลูกเนาะค่ะ แม่ขายบ่ลูกแม่เลี้ยงบ่
แม่บ่ได้เลี้ยงค่ะ แต่ว่าแม่เฮ็ดแซ่บแซ่บ
ป้าดอุดหนุนเด้อค่ะเด้อแม่เพิ่นเฮ็ดสมเสสมกุ้งบ่ลูกเฮ็ดสมกุ้งน้ำบ่
เฮ็ดจ้า
จ้าโอ้ติดต่อเด้อค่ะเด้อติดต่อน้องป๊อบนอกจากจะสวยแล้วนะคะแม่เฮ็ดแซ่บแต่ว่าลูกนี่ต้องไปซิมก่อนเด้อค่ะค่ะวันนี้จะเอาความสามารถพิเศษอะไรลูกมาโชว์ให้กับ ชาวบ้านเราได้ดู
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงนะคะพร้อมยังลูก มีดนตรีให้หนูบ่วาสันเอาถามพี่นักดนตรีเฮ้า เอาไอ้นักดนตรีโอเคเนาะค่ะเนาะ เพื่อนเป็นคิดยากคิดยากไอ้นักดนตรีก็ได้ <laughs> เอาแสดงได้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลข2ค่ะ
สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนหาคนไกลลมพัดแหง สะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกไว้ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมอีสานสายอย่างน้อสายลมปีนี้กระแสลมพัดมาดีหรือดีคนคอยว่า จำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานแล้วนะคือบ่มาดอกสัญญาใจเอาฟ้อนแม่ป่าฟ้อน
เอาเสียงอยู่ใส่เสีย
โทรหาอายใส่บ่ว่างจากเทือโทรหาอายใส่บ่ว่างจากเทือโผดเอาเหลือคือยันเลียนใส่ตูดเดี๋ยวคนหูว่าเหงาฟังไอ้เว้าว่าเขากองคงเหลือสิขอไก่เมืองมาอยู่หน้ากับน้องสายลมตองซื้อเตือนใจว่าหอดแล้วนะหอดย่ามแล้วนะแต่โตอายบ่คือ
ง
ขอบคุณค่ะ
เซเว่น เซเว่นก็เขียนว่าเซเว่นนั่นแหล้วคุณครู่สร้างถามเนาะว่าสันว่า <laughs> แมนค่ะนะเซเว่นอีเลฟเว่นนะลูกเนาะค่ะน้องแก้มชอบช็อกโกแลตนะคะวันนี้เอาอะไรมาแสดงความสามารถพิเศษให้ชาวตำบลคำโคกสูงของเราดูลูก
มาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับวันลอยกระทงค่ะ
มาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับวันลอยกระทงโอ้แมนอิหลีเหรอเนาะวันลอยกระทงเฮานี่ค่ะน้องแก้มสิมาบอกสิ่งดีๆวันลอยกระทงอ่ะพร้อมแล้วนะลูกนะ ค่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
วันลอยกระทงเป็นประเพณีเก่าแก่ที่สำคัญของประเทศไทย และ สืบทอดกันมายาวนาน วันลอยกระทงจะตรงกับวันที่10วัน 15 ค่ำเดือน 12 ของทุกปี มักจะมีในเดือนพฤศจิกายน เราทุกคนควรรักษาวัฒนธรรมไทย และสืบทอดประเพณีที่ดีแบบนี้ต่อไปค่ะ และขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องและคณะกรรมการทุกท่าน ที่มาร่วมงานนี้ ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่มีทุกคนนางสาวปัญญพรแสนบุตร ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ น้องกุ้งนางนะคะโรงเรียนบ้านคำกุ้งสูงส่งเข้าประกวด ต่อไปผู้เข้าประกวดหมายเลข2อีกครั้งค่ะ น้องป๊อปนะคะนางสาวสศิธรนาชัยเวียงชาวบ้านบ้านแหลมทองส่งเข้าประกวด
สำหรับบ้านแหลมทองนะครับมีการท่องเที่ยวนวัดวิถี
เข้าประกวดหมายเลข3นะคะน้องแก้มนะคะ น้องแก้มนางสาวสาธิตากิ่งหลักเมืองผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าลาดส่งเข้าประกวด ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลข3อีกครั้งค่ะ และ
นั่นคือสิ่งไม่ตาย เรื่องของใจใครกันห้ามกันละนอ รักก็บอกคิดถึงก็บอกคืออายเห็นบอกตกหลุมรักเจ้าได้นอเฝ้าอยู่ต่อให้ใจตรงกัน ความสัมพันธ์คบกันละก็มาเนิ่นนานห่างไกลกัน ทุกวันยังส่งไลน์ไปหา คอยถาม